สวัสดีครับ Dream service mdf วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องความรู้ของเก่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนที่กำลังติดตาม Dream service mdf อยู่ในวันนี้นะฮะ รถซาเล้งที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยผมขอยกตัวอย่างซาเล้งคันนี้เลย ใครที่กำลังเข้าสู่วงการค้าขายของเก่า แล้วยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเรามีซาเล้งหนึ่งคันเนี่ยเราไปซื้อซาเล้งมาได้หนึ่งคันเนี่ย เราจะเอาไปขายแบบไหนดี การขายมันจะมีอยู่2แบบด้วยกัน แบบแรก แยกเป็นเศษซากขาย ซื้อมาเอาง่ายๆเป็นสายแกะนะซื้อมาแล้วก็แกะ แยกเศษเหล็ก แยกมีเนียมเอาไปขาย แบบที่2แยกเป็นอะไหล่ขาย เอาแล้วแบบแรกและแบบที่2มันแตกต่างกันเยอะไหมแตกต่างกันเยอะนะ แบบแรกเนี่ย การหมุนเวียน นะฮะในเรื่องของซื้อมาแล้วก็ขายไปเราเอามาแล้วก็แยกชิ้นส่วนแล้วก็ไปขาย มันก็จะรวดเร็ว ใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วก็ได้ตังค์ได้เงินมาหมุนเวียนเร็ว แบบแรกนะ แต่มันก็จะได้น้อยกว่าแบบที่สองแบบที่สองเนี่ยก็คือการแยกอะไหล่ขาย แยกอะไหล่ขายใช่ว่าเราจะขายได้แบบ หมดภายในวันเดียวเลยนะ คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันต้องเอามานอนทุน เอามาทิ้งไว้อาจจะเดือนหนึ่ง2 เดือนหรือเป็นถึงปีเลยก็มีกว่าจะขายหมดแต่ละชิ้นเนี่ยเพราะว่า อ่ะคิดดูถ้าหากเอามาแป๊บเดียวเนี่ยแล้วมีคนไปซื้อเฮ้ยมีคน ซื้ออะไรแต่ละชิ้นเนี่ย วันเดียวขายหมดเลยแบบนั้นมันก็ดีแต่ในความเป็นจริงนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันได้เยอะกว่าไอตัวขายแบบแรกอยู่ก็จริง แต่มันก็ต้องใช้เวลาสมมติบางที ขายเครื่องเนี่ย หนึ่งตัวมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องถ้าหากสภาพเครื่องมันดีอย่างน้อยๆ1,500มาแล้วตัวเครื่องนะ ขายเป็นพวกของเซียงกงเนี่ย1,500 2,000 ตัวเฟรม 700-800ท่ออีก 200-300ล้ออีก ก็ดูกับสภาพนะฮะถ้าหากสภาพมันดีวงละ200สภาพขี้เหร่หน่อยก็วงละ100ถึง150ยางต้องดู ยางใหม่ยางเก่ายางมีดอกเยอะแบบนี้สวยดูไม่จืด เนี่ยไอตัวนี้ ดอกเยอะ ดอกเยอะแล้วก็คุ้มด้วยเนี่ยเห็นไหม สภาพยางยังดีๆอยู่ ยางนอกใน ขายได้แล้ว นอกในคู่หนึ่งเนี่ย ถ้าหากยางในมันรั่วมันก็ขายไม่ได้ เฉพาะยางนอกก็ อย่างขี้เหร่ก็เส้นละ100 150ถ้าหากสภาพมันดีขึ้นอยู่กับสภาพสภาพมันขี้เหร่หน่อยเส้นละ60 70 80ดอกมันจะหมดเหลี่ยไม่หมดเหลี่ย ตัวไหนที่ดอกมันยังหนาแบบนี้เนี่ย100 ถึง 150เลย ต่อเส้น พวกชุดสายไฟ ชุดสายไฟ ขายของมือสอง ชุดละ200ถึง400แล้วแต่สภาพ สายไฟตัวไหนที่มันยังนิ่มยังดีอยู่ ก็อาจจะ200-300ตัวไหนที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ก็100กว่าบาท200ไม่เกินนี้ นะชุดอุปกรณ์เนี่ยแผ่นชาร์จชุดกล่องไฟ ชุดกล่องไฟ กล่องไฟเนี่ย200-300นะฮะแผ่นชาร์จก็เหมือนกัน150 200ยังขายได้เลย ไอตัวนี้ กระปุก2ที สภาพยังดียังใหม่อยู่เลย ต้องมีแหละ100 ถึง 150 บาท ถังน้ำมันเชื้อเพลิง นะ100 150 บาทยังขายได้เลย บางที่นะ ขาย300ก็มีไอตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ไหนจะชุดแฮนด์ชุดโช้คอีกเห็นไหม ถ้าหากเราแยกเป็นอะไรขาย มันจะได้เยอะมากครับ กำไรเนี่ยได้เยอะกว่าเราเอาไปแยกขายแบบ เอาไปแกะขายเอาง่ายๆได้เยอะกว่าหลายเท่าเลย แต่ไอตัวที่สองข้อที่สองเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันต้องนอนทุนนะครับ บางตัวเดือนไหนที่มันหมานวันไหนที่มันหมานหน่อย แกะแป๊บเดียวมีคนมาซื้อและแยกแป๊บเดียว เอาเครื่องไปแล้ว 1,500 2,000ท่อไปแล้วล้อไปแล้วสวิงอาร์มไปแล้วโช้คไปแล้วเนี่ย มันก็ได้เร็วแต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ย นานๆมันจะได้ขายที นะเดือนหนึ่งมีสัก 2-3 ชิ้น4 ชิ้น อย่างนานๆหน่อยก็ห่วยทิ้งเป็นปีก็มีนะเพื่อนๆผมเคยทิ้งเป็นปีก็มี ทิ้งไว้เป็นปีกว่าจะได้ขายหมดเนี่ย แต่กำไร มันก็ดีแต่ก็ต้องแลกกับเวลาที่เราเสียไป ที่เราจมทุนไปนะนอนทุนเอาง่ายๆใครที่กำลังเข้าสู่วงการนะ ก็ให้เลือกเอาว่า ท่านจะเอาแบบ ได้เงินหมุนเร็ว ได้เงินมาหมุนเวียนเร็วก็ให้ไปแกะขายซะ แยกชิ้นส่วนขาย หรือจะเอาเป็นแบบ ได้กำไรเยอะแต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการขายหน่อยนะ ก็เอาแบบที่สอง หรือใครแบบเฮ้ย ถ้าหากเราเอาไปแยกชิ้นส่วนขายเป็นของมือสองมันก็ ยังว่ามันไม่คุ้มนะ หรือเหนื่อยไม่มีเวลาทำ ไม่ยากครับ เอาไปส่งให้เชียงกงนะ เชียงกง เซียงกง เชียงกงนะ เอาไปส่งให้เขาเลย ขายไปทั้งคันน่ะ ก็จะง่ายนะ กำไรคันละ 200-300 หรือคันละ 400-500 ก็เอาแล้วนะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากใครขี้เกียจแกะเลยนะ แบบนี้ก็จะง่ายนะครับ เอาไปส่งให้เชียงกง เชียงกงอ่ะ รถที่ไม่มีใบเขาทำอย่างไร ก็ต้องมีใบซื้อขายไปให้เขานะครับ เชียงกงบางที่เขาละเอียด คุณรถไม่มีเล่มเขียวไปเนี่ย ก็ต้องมีใบซื้อขาย เพราะว่าบางทีมันเป็นอันนี้เนาะ เวลาตำรวจตำอะไรมาเนี่ย เขาก็จะได้เช็คได้ว่าเฮ้ยมันมีที่มาที่ไปนะ ว่ารถพวกนี้มันไม่มีเล่ม เรามาแยกขายเนี่ย มันก็จะได้มีแหล่งที่มาที่ไป แล้วก็ต้องทำใบซื้อขาย ไปหาซื้อเอาก็ได้ หรือพิมพ์เอา ปิ้นเอาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ สำหรับใบซื้อขาย หรือบางที่เซียงกงเขามีใบซื้อขายอยู่แล้วเนี่ย ก็ยกไปเลย เดี๋ยวเขาทำใบซื้อขายให้ เขียนแค่กระดาษแผ่นสองแผ่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เลือกเอาสามแบบ สามอย่างนะ สรุปมีอยู่สามแบบ แต่ที่แรกผมว่าสอง แบบแรก เอาไปแกะขายเป็นซากนะครับ แยกเหล็ก แยกมีเนียม สายไฟขาย แบบที่สอง แยกอะไหล่ขาย ได้กำไรเยอะ แต่ต้องใช้เวลา แบบที่สามก็จะได้กำไรสูสีกันนะ หรือดีไม่ดีได้กำไรเยอะกว่าไอ้แบบแรก แบบแกะขาย ก็คือเอาไปขายเป็นทั้งคันเลย ให้ตัวรถเนี่ย ขายทั้งคันตัวรถ ให้พวกเสียงกง หรือใคร ชาวบ้านใครอยากได้ก็เอาจัดไปขายให้เขานะครับ แล้วแต่เขาจะเอาไปซ่อมขายเอา ไปซ่อมใช้เอา ก็มีประมาณนี้ครับ หรือว่าเฮ้ย อยากได้กำไรเยอะเหรอ เก็บไว้ครับ เก็บไว้ไม่แน่ อีก 10 ปี 20 ปี เผื่อมีคนมาตามหาทีน่า หรือมีคนมาตามหารถที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณอาจจะได้ราคาเยอะก็ได้ โอ้โห ใครจะไปทนเก็บไว้ขนาดนั้นเนาะ ใครจะไปเสี่ยงทนเก็บไว้ขนาดนั้น ถ้าหากใครไม่มีเงินเหลือจริงๆ นะ ก็มาเจอกันประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทาง ตัวไหนที่ผมยังไม่พูดก็แนะนำเข้ามาเพิ่มเติมได้ ให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม